หลายๆคนครับเมื่อดาวน์โหลดตัว Wondershare Filmora เก้า นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นหน้าเว็บตรงนี้ครับดาวน์โหลดขึ้นมาแล้วเนี่ยบางทีเนี่ย มีคำถามมามากมายหลังไมค์นะครับถามว่าเอ๊ะ ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำไมมันแตกไฟล์แล้วมันหายไปนะครับในกรณีที่มันหายไปเนี่ยนะครับมันเป็นได้หลายกรณีเหมือนกันครับอ่าอย่างแรกครับเราต้องไป ทำการปิดตัวสแกนไวรัสของเราที่เรามีอยู่ทั้งหมดก่อนนะครับแต่ถ้าใครไม่เคยมีตัวสแกนไวรัสตัวอื่นๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นอ่า Nod สามสิบสองนะครับล่มแดงนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น Casper นะครับหรือว่าตัวที่เป็นอ่า เอ วี จี อะไรพวกนี้นะครับถ้าไม่มีอยู่ในพวกที่ผมพูดมาตรงนี้นะครับ หรือบนที่เป็นอ่า เอ วี เอส อะไรพวกนั้นนะครับถ้าไม่มีอยู่ในนี้นะครับมีแค่ตัวที่เป็นตัวไอคอนนะครับตัวที่เป็นรูปโล่อย่างนี้นะครับที่ผมโชว์นะครับรูปโล่อย่างนี้นะครับในเครื่องอย่างเดียวนะครับ อ่าดูวิธีนี้ได้เลยนะครับส่วนถ้าใครนะครับมีตัวสแกนไวรัสทุกอย่างเนี่ยปิดให้หมดนะครับถ้าเราไม่ปิดเนี่ยนะครับในการที่แตกไฟล์ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะฟ้องนะครับว่า ไฟล์นั้นหายไปนะครับไฟล์นั้นมันเสียนะครับหรือถ้าเราไม่อยากจะทำการปิดตัวสแกนไวรัสแล้วอยากใช้งานต่อเนี่ยนะครับเราก็เข้าไปที่ ตัว setting ของมันนะครับแล้วก็ทำการไปปรับนะครับให้มันสามารถอนุญาตนะครับทั้งโฟลเดอร์นั้นออกมาได้นะครับมันจะช่วยให้เรานั้นทำงานได้ดีแล้วก็ไม่ต้องไปปิดตัวสแกนไวรัสนะครับแต่นะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นเนี่ยผมแนะนำว่าปิดไปเลยนะครับปิดไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับเมื่อเราแตกไฟล์มาเรียบร้อยแล้วจะได้ไฟล์นี้มานะครับเป็นอ่า Wondershare Filmora เก้าจุดห้าศูนย์สองหนึ่ง นะครับหกสิบสี่ บิตนะครับ ทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ โดยการกด WinRAR WinZip อะไรก็ได้ครับแล้วก็กด Extract Here ไปนะครับปึ๊บ กดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นโฟลเดอร์ที่สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับตัว Setup ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นการลงตามปกตินะครับ ตัวที่มีปัญหาก็คือตัวนี้ครับเป็นโฟลเดอร์ patch นั่นเองนะครับโฟลเดอร์นี้นะครับ อ่าโฟลเดอร์นี้มันจะมีเป็นโฟลเดอร์ที่มีปัญหานะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีคำถามมากมายนะครับ step แรกนะครับคือโหลดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ตัวนี้นะครับตัวที่เป็นอ่า ไฟล์ crack ตัวนี้นะครับหายไปนะครับ ทำไมมันถึงหายไปเพราะว่านะครับมันเป็นไฟล์แอปพลิเคชันแล้วก็เป็นไฟล์ crack นะครับซึ่งไอตัว Windows สิบ เนี่ยมันก็มีการตรวจจับว่าอันไหนที่เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการ crack เนี่ยหรือของเถื่อนเนี่ยมันก็จะทำการ remove ไปนะครับหรือทำการฟ้องนะครับ ไปนะครับอ่าถ้าในกรณีที่นะครับมันฟ้องนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวนะครับ อ่า โอเค ถ้าผมว่าผมเปิดไปเนี่ยนะครับ ปึ๊บ ถ้าอย่างนี้หมายความว่าสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ในกรณีที่มันไม่สามารถใช้งานได้นะครับ มันก็จะมาขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาที่แถบ Start นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยไอช่องนี้นะครับ เป็นการโชว์ notification นะครับ ก็คือการโชว์คำแจ้งการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับ อ่า การแจ้งเตือนเนาะ โอเคครับ กดไปปุ๊บเนี่ยนะครับ อย่างนี้มันจะโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปหนึ่งครั้งนะครับ หรือนะครับให้เราเข้ามาที่ตัวนี้เลยง่ายสุดนะครับ คือพิมพ์นะครับในช่องค้นหาตรงข้างๆปุ่ม Start นะครับ ในกรณีที่เราเป็น Windows สิบ นะครับ พิมพ์ลงไปว่า virus นะครับ ยู เอส นะครับ วี ไอ อาร์ ยู เอส นะครับ แค่นั้นพอนะครับ เสร็จแล้วกด Open ได้เลยนะครับ กด Open มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเข้าสู่หน้าต่างของ Virus and Threat Protection นะครับ อันนี้คือของ Windows นะครับ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เรามาตัวคำว่า อ่า Protection History นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ นะครับ Protection History เนี่ยครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นแบบ หลายตัวเลยครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ เลื่อนดูนะครับ อันไหนที่มันเขียนว่านะครับ อ่า เนี่ย ของผมเนี่ย อันไหนที่มันเจอมันคำนี้นะครับ อ่า เนี่ยนะครับ เป็นคำว่า อ่า ไฟล์นะครับ โปรแกรม Wondershare Filmora เก้าจุดห้าสองหนึ่ง นะครับ อ่า ไฟล์ crack ตรงนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่เราเจออย่างนี้นะครับ แบบนี้แบบที่ผมโชว์เนี่ยนะครับ อ่า ผมขีดให้ดูนะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับ ถ้าเราเจอนะครับ ในตัวนี้ที่เป็นอย่างนี้ที่ผมขีดค่าให้นะครับ แบบนี้นะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ถ้ามันมีคำว่า อ่า ตัวให้เราคลิกได้เนี่ย เราก็กดคลิกไปนะครับ สมมติว่านี้มันไม่มีนะครับ มันแค่ฟ้องเฉยๆนะครับ อ่า เนี่ย ถ้ามันขึ้นลักษณะแบบนี้มานะครับ อ่า แบบนี้นะครับ มีคำว่า action เนี่ยนะครับ เรากดคำว่า restore นะครับ กด restore ตัวเดียวนะครับ มันก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ อ่า เสร็จแล้วเรากด restore ไปปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็ไปแตกไฟล์เหมือนเดิมนะครับ ทำการแตกไฟล์อะไรให้เรียบร้อยเหมือนเดิม เสร็จแล้วมันก็จะปรากฏอย่างนี้ให้ แล้วก็ไม่มีวันเด้งแน่นอนนะครับ โอเค สำหรับวิธีการแก้ไข step แรกก็ประมาณนี้ครับ ที่เหลือเนี่ยก็เดาเอาเองนะครับ เพราะว่าการลงตัว crack นี้ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับ ถ้า ผ่าน step ตัวนี้ไปได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะบอกว่า อ่า ให้เรากดตัวไหนในการกดติดตั้ง ให้เราทำการแก้ไขอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้ามาถึงหน้านี้ให้เรากดเลขหนึ่งแล้วก็กด enter นะครับ แล้วก็รอไปเรื่อยๆนะครับ อ่า จนมันขึ้นเป็นแบบ process แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สีเขียวนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้ามันขึ้นสีแดงเนี่ย ต้องมาดูว่ามันแก้จากตรงไหน เราวางไฟล์ไว้ที่ไหน เราติดตั้งไฟล์ไว้อย่างไรนะครับ อ่า มันก็จะมีการแก้อีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ พบกันใหม่สำหรับคราวหน้า สวัสดีครับ